สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันนะคะกับเอิญคัดรถสวยย่านมีนบุรี วันนี้พบกับเอิญที่ช่องเอิญ Used Car ได้เลย วันนี้เอิญอยู่ที่เสรีไทย 70 นะคะโขงเบ้งนั่นเอง ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวไว้ใช้งานอยู่นะคะในช่วงปีใหม่นี้นะคะ 2023 แล้วนะ ลูกค้าที่เข้ามาดูตัวรถหรือว่าหารถอยู่ หรือว่าต้องการขายรถหรือ turn รถนะคะ ของเอิญก็รับหมดเลยนะคะ สามารถติดต่อหาเอิญนะคะ ผ่านเบอร์โทรที่หน้าจอหรือโทร 097-169-3884 ได้เลยนะคะ วันนี้เอิญจะพาลูกค้ามาดูรถคันนี้เลยนะคะ เป็นตัว TOYOTA INNOVA 2.0 ตัว V ปี 2015 แท้นะคะ ได้รถสีน้ำตาลแบบนี้ไปใช้งานนะคะ ที่สำคัญเป็นรถบ้านด้วย คันนี้รถบ้านนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้นนะคะ 499,000 บาท ถ้าลูกค้าถือเงินนะคะ มาซื้อเงินสดนะคะ บอกเลยซื้อมาถือเงินมานะคะ 500,000 มีทอนนะ เพราะว่าคันนี้ราคา 499,000 บาทนะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะ เพียง 110,000 นะคะ กิโลเมตรเท่านั้น 110,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ สวยเดิมรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ไม่ตัดต่อเลขตัวเครื่องเลขตัวถังนะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้เอิญต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะ เดี๋ยวเอิญพามาดูตัวรถนะคะ ของคันนี้รอบคันกันเลย สำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมไฟคู่หน้านะคะ เป็นแบบ multi-reflector นะคะ กระจังด้านหน้าเป็นแบบโครเมียม 5 เส้นแบบนี้เลย มาพร้อมโลโก้ของตัว Toyota นะคะ อยู่ตรงกลางแบบนี้นะ มาพร้อมไฟคู่หน้าไม่แตกไม่ร้าวไม่ชำรุดไม่เหลืองนะคะ สเกิร์ตนะคะของตัวรถมีมาให้รอบคันเลย ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างสเกิร์ตหลังนะคะ พร้อมไฟตัดหมอกก็มีมาให้กับคุณลูกค้าเช่นเดียวกัน ถัดมาเรามาดูตัวแม็กของคันนี้กันบ้าง ตัวรถนะคะ เจ้าของคนเดิมเปลี่ยนแม็กมาให้นะคะ เป็นแม็กของซามูไรนั่นเอง แม็กสวยๆซี่โครเมียมแบบนี้เลยนะคะ หัวน็อต 5 รู ตัวแม็กไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทเลย คันนี้มาพร้อมยางนะคะ เป็นของฟรีดสโตนนะคะ ปี 2019 ดอกยางหน้ายางนะคะ ใช้งานได้อยู่นะ มาพร้อมด้านข้างนะคะ สติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบของตัว Innova สเกิร์ตด้านข้างนะคะ บอกเลยว่าเดิมจริงตัวรถยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะ รีบมาอัปเดตให้กับผู้ลูกค้าได้รับชมก่อนใครเลยนะคะ คันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพรีบเอามาอัปเดตก่อนเลย ถัดมาด้านบนนะคะ ตัวรถนี่กระจกเดิมๆแบบนี้นะคะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างสีหูกระจกนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เลย กระจกนะคะ Toyota ที่จับแผงประตูเป็นแบบโครเมียมเงาๆแบบนี้เลยนะ นี่ Toyota นะคะ ที่กระจกอยู่ครบแบบนี้ให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะคะ ว่ารถสวยโครงสร้างเดิมจริง ๆ นี่สวยจริง ถัดมาเรามาดูตัวยางและแม็กเส้นที่ 2 กันบ้างนะคะ นี่ ยางปี 2019 นะคะ หัวน็อต 5 รูแบบนี้เลยนะคะสำหรับตัวแม็กของซามูไรไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทเลย คันนี้นะคะ แม็กขอบ 17 นั่นเอง นี่ ถัดมาเรามาดูด้านหลังตัวรถกันบ้าง ไฟท้ายด้านหลังนะคะ มาพร้อมหลอดไส้ฮาโลเจนนะคะ พร้อมด้านหลังที่มีโลโก้นะคะของตัว 2.0 ตัว V นั่นเองนะ นี่เลย 2.0V ปี 15 แท้รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะคะคันนี้ตัว Innova นะคะ มีกล้องด้านหลังนะคะ มาให้เรียบร้อย สเกิร์ตด้านหลังนะคะ ก็มีมาให้เช่นเดียวกัน พร้อมไฟทับทิมคู่หลังก็ติดตั้งมาให้เช่นเดียวกัน มีสปอยเลอร์หลังมาให้นะคะ พร้อมกับตัวรถนะคะ ที่เปิดด้านหลังแบบนี้เลย นี่ภายในตัวรถคันนี้นะคะ เป็นพรมปูมาให้นะคะ พรมสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ปูมาให้สวยกิ๊บแบบนี้เลย เดี๋ยวปรับสภาพเก็บงานเก็บรายละเอียดให้รับรองว่าใหม่กิ๊บกว่านี้แน่นอน เรามาดูโครงสร้างด้านท้ายกันบ้างนะคะ หัวน็อตเป็นหัวน็อตเดิมนะคะ ตั้งแต่ปี 15 จากโรงงานเลย นี่ หัวน็อตเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดนะคะ โช้คประชุงด้านหลังนะคะ ก็ยังอยู่ครบนะคะ แบบนี้เลยนะ ปิดเลยทาแด เรามาดูนะคะ ฝั่งด้านนี้กันบ้างดีกว่า นี่ ยางและแม็กนะคะ สภาพสมบูรณ์นะคะ ตัวแม็กนะคะ ไม่มีร่องรอยของการกระฟุตบาทเลยนะ ของแม็กซามูไรนั่นเอง สวยจริงเดิมจริงนะคะ ถัดมานี่ กระจกเดิมๆกระจกเดิมๆตัวรถติดในส่วนของตัว rack นะคะ กล่องเก็บของด้านบนมาให้ด้วยนะคะ ราคาอยู่ประมาณ10,000 กว่าบาทนะคะ ก็ได้ไปด้วยเลยนะคะสำหรับตัว rack ด้านบนนั่นเอง นี่ สวยจริง รอบคันเดิมๆนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพเลย รีบมาอัปเดตเลยนะ นี่แม็กเดิมทั้ง 4 เส้นนะคะ สวยทั้ง 4 เส้น ไม่มีร่องรอยของการเกิดฟุตบาทนะคะ แต่งมาให้ทั้ง 4 เส้นนะคะ พร้อมกับตัวยางที่จะได้เป็นยาง Bridgestone ปี 19 ทั้ง 4 เส้นเช่นเดียวกัน เดี๋ยวพาลูกค้านะคะไปดูในส่วนของภายในตัวรถนะคะของคันนี้กันบ้างดีกว่า นี่ รอบคันนะคะ สวยแบบนี้เลย เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ รับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ ไม่ตัดต่อเลขตัวเครื่องเลขตัวถังนะคะ ราคาของคันนี้อยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้นนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูภายในกันเลย ในส่วนภายในคันนี้นะคะ ก็ควบคุมการใช้งานนะคะ เป็นตัวกุญแจนะคะ แบบนี้เลย นี่ พร้อมกับตัวลายไม้ด้านข้างนะคะ กระจกบานเลื่อนออโต้ฝั่งคนขับนะคะ เซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกมาให้เรียบร้อย ภายในตัวรถได้เป็นภายในสีเบจนะ คันนี้นะคะ กระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ในเรนกระจกได้ ควบคุมการใช้งานเป็นตัวกุญแจนะคะ ถุงลมนิรภัยคู่หน้ามีมาให้เรียบร้อย พวงมาลัยนะคะคาดด้วยลายไม้สีน้ำตาลแบบนี้เลย มาพร้อมออปชั่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวจอนะคะของคันนี้ นี่ ลองสตาร์ทเลยนะคะ นี่จอทัชสกรีนแอร์ปรับออโต้นะคะคันนี้จอทัชสกรีนแอร์ปรับออโต้นะ สวยเดิมมากนะคะคันนี้นี่สามารถนะคะ ลดเสียงเพิ่มเสียงนะคะ จากตัวพวงมาลัยได้เลยเป็น multifunction นั่นเอง สำหรับคันนี้มีเนมาให้เรียบร้อยนะคะ navigator นะคะก็มีมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกัน เลขไมล์ตัวรถนะคะอยู่ที่ 1,134 กิโลเมตรเท่านั้นเอง รถสภาพสวยจริง ตัวไมล์นะคะ ก็ไมล์เดิมด้วย นี่ ภายในตัวรถนะคะ คันนี้มีกล้องมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวกล้องนะคะ มองด้านหลัง นี่ มีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยเลย คันนี้ครบเครื่องครบจบมากๆเลยด้วย ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ต้องแนะนำเลยนะคะสำหรับตัวคันนี้นะ สวยจริงเดิมจริง เดี๋ยวพาลูกค้าเนี่ยนะคะไปดู โครงสร้างกันบ้าง ในส่วนของโครงสร้างนะคะเม็ดอาร์คนะคะของคันนี้นี่เลยเม็ดอาร์คนะคะเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะโครงสร้างเดิมๆเดี๋ยวแกะให้ดูนะคะทั้ง4ฝั่งของตัวรถเลยเรามาดูด้านหลังกันบ้าง สำหรับด้านหลังตัวรถนะคะโครงสร้าง นี่แกะให้ดูเลย โครงสร้างเดิมๆนะคะเม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะไม่มีสาดสีทำสีเก็บสีมาแน่นอนนะคะที่สำคัญไม่โดนข้างมาด้วย เม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้เลยใครที่แบบว่าอยากได้รถโครงสร้างเดิมคัดเกรด A นะคะแนะนำเลยนะคะมาดูรถตัวจริงมา test ขับก่อนได้นะคะด้านหลังตัวรถนะคะของคันนี้เขาเป็นรถครอบครัวนะคะ7ที่นั่งนั่นเองตัวเบาะนะคะเขาก็สามารถที่จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยนะ นี่ วิสัยทัศน์ด้านหลังนะคะออกต่างจังหวัดถือว่าสบายแน่นอน open มีจอมาให้เรียบร้อยเลย คันนี้มีจอมาให้ด้วยนะคะคุณลูกค้าขามีจอมาให้มีแอร์หลังแล้ว ไม่ต้องกลัวร้อนเลยมีแอร์ด้านหลังมาให้มีจอมาให้เรียบร้อยวิสัยทัศน์นะคะของ Innova บอกเลยว่าดีมาก วิสัยทัศน์ดูดีมากๆนะคะนี่ความกว้างตัวรถนะกว้างจริงนะคะคุณลูกค้าค่ะรถครอบครัว7ที่นั่งนะคะคันนี้ถือว่าตอบโจทย์คุณลูกค้าแน่นอนถัดมานะคะเรามาดูโครงสร้างฝั่งนี้กันบ้าง ในส่วนของตัวเม็ดอาร์คนะคะโครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลยนะคะอันนี้คือฝั่งด้านซ้ายนะคะไม่มีโดนมาแน่นอนนะ เม็ดอาร์คเดิมนะคะไม่มีสาดสีมาแน่นอน ฝั่งสุดท้ายนะคะฝั่งนี้เลย แกะให้ดูกันแบบนี้เลยนะคะว่าโครงสร้างเขาเดิมจริงนี่เม็ดอาร์คนะคะโครงสร้างเดิมๆเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่สวยจริงคันนี้รถบ้านด้วยนะคะซื้อเงินสดไม่บวกแวตเพิ่มราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 499,000 บาทนะคะเดี๋ยวเปิดตัวห้องเครื่องของคันนี้ให้ดูกันเลย ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะคันนี้ นะคะเป็นเครื่อง 2.0 นะคะเครื่องยนต์เดิมนะคะมาพร้อมกับตัวมาแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกันมาพร้อมกับตัวเครื่องนะคะที่ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมหัวน็อตเดิมทั้งคันนะคะรถปี 15 น็อตเดิมนะคะฝากระโปรงหน้าเดิมโลโก้อยู่ครบนะคะพร้อมกับตัวสติกเกอร์มก.ก็อยู่ครบเช่นเดียวกันนี่ หัวน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดคานด้านหน้าโครงสร้างเดิมๆนะคะ มาแต้มสีหัวน็อตคานหน้านะคะ ก็ยังอยู่ครบ พร้อมกับตัวสลักตัวเลขนะคะ ที่ฝังลึกแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีเก็บรายละเอียดมาแน่นอนนะคะ สวยจริง เข้ามาดูรถจริงได้นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทยนะคะ 70 ร้านอยู่ที่ขงเบ้งนั่นเองนะคะ เข้ามาดูตัวรถได้เลยนะคะ มาทดลองขับมา test ขับก่อนได้สำหรับวันนี้นะคะ จบการรีวิวของตัว Toyota Innova นะคะ 2.0 ตัว V ปี 15 คันนี้เลย ไว้เจอคลิปถัดไปนะคะ สนใจคันนี้โทร 097-169-3884 ได้เลย แอดไลน์มาสอบถามได้นะคะ ไว้เจอคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ